มาเลย เดี๋ยวเจอสโคปใหม่ ไม่เคยใช้นะครับ
ขวา
โอ้ เสียเลือด โอ้โห มาถึงยิงเลย โอ้โห มาถึงยิงเลยครับ ไม่รู้ว่าใช้อะไรหรือเปล่า ใช้ตาทิพย์อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมทิปก่อนแล้ว <laughs> ทิปก่อนแล้ว <laughs> สี่ตัวรวดนะเมื่อกี้ แม็กเมื่อกี้ เห็นได้ง่ายอ่ะ เห็นไหม ถ้าใครไม่ถนัด ที่จะมองแมปนะครับ มือใหม่ใช้ได้อะไรอย่างนี้ มือเก่าก็ยังใช้ได้เหมือนกัน
มือเก่าต้องเปลี่ยนใหม่
แต่เวลาสโมกมันจะมองไม่เห็นนะ เวลาสโมกอ่ะ
มือเก่าต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ มือเก่าต้องเปลี่ยนมือใหม่อะไรอ่ะ
Under my arrow. Well, smells like something's burnt.
เออโอ้โห ยังตายอีกเหรอ อ๋อ มันอยู่ข้างบน mark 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 enemy enemy
Thank you.
โอเค
มันอยู่ข้างบน โถถังกระมัง
ป้อนระเบิดไปแล้ว
เราบุกแล้ว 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 บุกยัง บุกยัง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของเรา เอาไปเฉิดฉาย เออเออเออเฮือไอ้นกปักปักเกิดนก
โอ้ยไม่ทัน
ปักเกิดน้อย มันมีคน มันมีคนกระโดดมา มันมีคนกระโดดยิง กระโดดยิง กระโดดยิง เออเฮ้ย ไอตัวนี้เหมือนจะใช้โปรนะเนี่ย ไอเอเทม เอเทมเนี่ย มันกระสุนมันปิวมาทางนี้อ่ะ ทั้งทั้งที่ <laughs> มันกำลังยิงตัวใกล้อยู่กระสุนมันปิวมา จับคนโกงได้หนึ่งลาย
Feel better now.
โอ้โดนยิงหมด ยิงไม่เหลือ ยิงไม่เหลือ โอเคเพื่อน สวยงาม
งานยากอะเนี่ยงานยาก
งานยากอะด่านนี้
เอาปักเกิด สองเกิด
ไปเอาอะไรไม่รู้ตอนนี้ บอกเลย เอ้า โอ้โห ไปหยุดยิงทำไมวะเนี่ย ชุบด้วยเพื่อน มาลุมมันเร็ว ลุมมัน ลุมมัน สวย ตอนนี้ซ้ายหลุด ตอนนี้ซ้ายหลุด ซ้ายหลุดแล้ว ซ้ายหลุดแล้ว
โอ้ย
เยอะหลุดเยอะ ซ้ายหลุด
Well, smells like something's burnt.
เออ เหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอ มันเจอ ไปแล้วผมตามจอร์ซี่ไปแล้ว จอร์ซี่โดนโดนโดนหนัก แล้วโอ้โห โดนหนักโดนหนัก
โอ้โหเป็น
มันโรยตัวด้วยเหรอ มันเป็นพริกเกลือหรือเปล่าเพื่อน
โรยเกลือ มัน
โอ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
ผมโรยเกลือ
นะฮะ
โรยเกลือครับ
จังหวะนี้ มันโรยเกลือ
ไป
มันโรยเราตรงนี้แน่เลยเดี๋ยวเราเจอกันหน่อยละ
โรยเกลือโรยเกลือเจอช็อตไฟฟ้า
เจอช็อตไฟฟ้าโรยเกลือโรยเกลือ โรยเกลือ มันตายหมดแล้วเพื่อนโรยลงมาได้เลย
ซุปนี่
มันทำไมเหลือแต่ศพอ่ะ
มันโรยเกลือไง
<laughs>
โรยหนัก
ทำไมเหลือแต่มึงนอนอยู่วะ <laughs> ไปต่อไปต่อ
ไปโน่นพูดไปโน่นพูด
ทีมเรามีโปรคนหนึ่งอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะเห็นอยู่
ฮะฮะ
No secrets under my arrow.
<laughs> เออ ไม่ต้องห่วงเราเพื่อนผมโหดอยู่แล้วผมแค่มาเสริม เฮ้อ
โอ้ยระเบิด
อ้าวโดนคู่อีกไอ้สองคนนี่ <laughs> เฮ้ยโหไม่มีคนมาชุบเลยเออ
โดนใครลอยมาตาย
I owe you one.
โรยเกลือโรยเกลือโอ้โหหนีไม่ทันว่ะ
อีกเยอะเยอะ
ชุบหน่อยโอ้โหชุบเยี่ยมจริงเลย
โอ้โหโดนเผาให้ด้วย ออกขวาวันนี้ออกขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ทางนี้เดือดอยู่ทางนี้เป็นไฟไหม้เลยเนี่ย โอ้โหแทบไม่ไหว
Got them pinned down.
โอ้โหครั้งนี้โคตรเยอะเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแอสเซลหน่อยครับเป็นไง ชุบหน่อยเพื่อนเออพยาบาลสุดยอดเลยสุดยอด
ออกขวาออกขวา
ถ้าเรา ถ้าเราอยู่ใน
รอดตรงนี้ได้
สโมกเราจะมองเห็นคนข้างนอกนะครับ สโคปนี้มีความโกงอยู่
สามารถ สามารถออกออกขวาได้แล้ว ลอยหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายซ้ายได้อยู่ซ้ายได้อยู่
ห้อง แอลซีสอง
ซ้ายก็ได้เหมือนกัน ซ้ายได้เยอะเลย ซ้ายมามาไกลอยู่ซ้าย ตอนนี้เราสบายสบาย
เฮ้ยเกิดเกิดใหญ่เกิดใหญ่
เกิดใหญ่อยู่ไหน
ใหญ่ด้านใน
<laughs> มั่วยิงมั่วอย่างเดียว ยิงมั่วอย่างเดียวเห็นเขาออกมาจากตรงนั้น ทำไมเยอะจังอ่ะ ว่ากระสุนหมดโทษที ยิงมั่วจนกระสุนหมดอ่ะ เออนี่ขยันชุบจริงเชียว <laughs> เฮ้ยโอ้โห ไม่ทันตั้งตัว ไดบันได
ที่สอง
บันไดเออ มีคนไปแอบอยู่บนบนบ่อบนถังอ่ะเห็นปะ
ไม่มี
โอ้มันลอยหนีอ่ะ
กลับมาเอาซีหนึ่ง ซีหนึ่งกำลังโดนหลุย
ใช่
สองด้วย
มันมันกำลังจะโอ้โห เออตอนนี้เรากำลังเสียเปรียบอย่างมาก อ้าว ทำไมไม่เด้งตรงนี้
Medic! I need help! Here! Help! No place for this!
เรียบร้อย เออ ต้องไปปักจุดเกิดตอนที่เนี่ย ได้หนึ่งแล้วต้องไปปักสองทันที ไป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  เร็ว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 เฮ้ยไปไม่ได้
โอ้ยอยู่บนเตาหลอม
ใช่มันอยู่บนนั้นน่ะ นานละ ทำไมหนึ่งโดนน่ะโอ้โห ไม่ work เลย สลับกันไปสลับกันมานะครับตอนนี้
Help! Now! Help me!
Medic! I need help! Many thanks.
โดนอะไร
โดนแมลงโดนแมลง
Strategic beacon ready to deploy.
นี่กำลังเมมเมม เมมจัด
Secrets under my arrow.
เมมเมมเมม เมมได้ไหม หนูโดนข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเลย ข้างหลังจัดหนัก เฮือ เฮือ
ก็อยู่ก็อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ได้การละเพื่อน
เอ้ ไอ้นี่โปรอ่ะ กี
เฮือ
แปลก
ไอโบกี้อ่ะแปลกๆ
Need a medic!
ตั้งแต่ต้นเกมและว่าแล้วทำไมมันอย่างนั้น
ถ้าเป็น DrDinsor นี่ก็น่าจะใช่
เออก็คิดว่าอ้าว
โดนละ
ซีสองว่าไงอ่ะ บื้อ
เออ
โอ๊ยใครยิงเนี่ย ใครมาโรยเกลือลงมาเรื่อยๆเลย มันโดนระเบิดผมแล้ว โดนระเบิดผมแล้ว ซีสองว่าไง ไม่มีนิวเคลียร์เหรอนุ๊ก
ยังยัง ไอ อีกเจ็ดพัน
โอ้ขาดเยอะเกิน ไม่ได้การละ จังหวะนี้ โอ้ my god เราจะแพ้ให้กับโบกี้ โอ้ ซีสองตายหมดเลย ไม่เหลือคนเลย
เราจะแพ้
โอ้ ไม่
ถ้าเรายื้อมันอาจจะ
เรา ไม่ไหวแล้วเราไม่ได้ เราเหลือแค่ห้าตัวบื้ม
เออแตก
เฮ้ยใครแตก
Help me!
เพื่อหนึ่งตัวบื้ม
ไม่น่าไปวางเกิดใหญ่เลย
วางเหมือนกัน
เนี่ยถ้าถ้าเราไม่วางเกิดใหญ่เนี่ย
ก็ สำหรับสโคปนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ อย่างที่เห็น Fusion Thermal ไปใช้กันได้ครับ